ครับวันนี้พี่พระรามมีของเล่นอะไรมาแนะนำบ้างครับพี่
ครับ ตัววันนี้เราจะมาแนะนำ เอ่อ อุปกรณ์ ของปืนยาวอยู่ สองสาม อย่างนะครับ
ครับ
เอ่อชิ้นแรกที่จะแนะนำก็คือเป็น rest rest ที่เอาไว้พาดปืนนี่นะครับ
ครับ
เอ่อ rest ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Caldwell รุ่น Zero Max
ครับ
ครับ ตัว rest เนี่ย เอ่อจะมา อุปกรณ์ทั้งหมดจะมีอยู่เท่านี้เองครับ คือ คือแท่นพาดด้านหน้า
ครับ
นะครับ ตัวแกนด้านหลังเนี่ยจะมาพร้อม
ครับ
ตัวประคองปืนแล้วก็ ถุงทรายด้านหน้าครับ
ครับ
แล้วก็ มีอยู่แค่แค่นี้เองครับ
ฮะ
เวลาเราใช้งานก็ใช้งานง่ายๆ คือเราสามารถถอดตรงนี้ออกไปเพื่อที่จะให้มันเป็นชิ้นเดียว หรือว่าเรา เราจะคลายสกรูตัวนี้อย่างเดียว
ครับ
คลายสกรูตัวนี้ครับแล้วก็
มาหมุนเอา
พับ
ฮะพับเอาฮะฮะอืมฮะ
พับได้นะครับ พับเก็บให้เป็นแท่ง
ครับ
แท่งเล็กๆกระทัดรัด
ครับ
ถือง่ายเบาๆ
ครับฮะ
เบามือดีครับผม
ฮะ
ถือง่ายเบาแล้วก็มั่นคงแข็งแรงพอสมควร
ครับ
สามารถปรับ เอ่อ ปรับตัวเนี้ยให้ ให้ฐานเนี่ยยกขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
ปรับได้เฉพาะด้านหน้าสองข้างเท่านั้นเอง
ปรับ ครับ
ข้างหลังจะเป็นแบบตายตัว
ครับ
เอ่อ ที่เหมาะก็คือน้ำหนักเบาแล้วก็เวลาเราพาดปืนเนี่ย
ครับ ฮะ
ข้างหลังเนี่ย
ฮะ
ประคองพันท้ายไว้ด้วย ไม่ต้องกลัวตกนะครับ
ครับ ครับ
ด้านหน้าก็จะ ไม่มี ไม่มีที่ประคอง แต่ก็ มั่นคงแข็งแรง
ครับผม
ครับผม
ก็เป็นเหล็กใช่ไหมครับรุ่นนี้เป็นเป็นโลหะนะครับ
ใช่ครับ ก็ ก็ข้างหน้าก็สามารถปรับให้มันเอียงได้ซ้ายขวาได้
ครับ
ครับ เอาไว้ service ปืนหรือว่าพาดยิงได้ครับผม
ครับผม
แล้วก็ ครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์เฉพาะทางนิดนึง ก็คือ เอ่อ เป็นขาแหวนรัดกล้องที่สามารถมองลอดศูนย์เปิดได้
ครับ
ใช้สำหรับปืนลูเกอร์ สิบทับสองสอง โดยเฉพาะครับเพราะว่า
ครับอันนี้ก็คือแหวนออกแบบสำหรับสิบทับสองสองโดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่า เอ่อ น็อตหรือว่ารูที่เจาะมันจะเป็น เป็น เอ่อ แหวนรัดกล้องตรงรุ่นเลยครับ
ครับ ครับผม
ของยี่ห้อ Weaver นะครับ
ครับ
เหมาะสำหรับลูเกอร์ สิบทับสองสอง ที่ เอ่อ ลูกค้าบางท่านเนี่ยอยากได้
ครับ
มองลอดศูนย์เปิดได้ด้วย แล้วก็ติดกล้องได้ด้วยครับผม
ครับ
แต่ว่า
ครับ ครับ
แต่ว่า ขากล้องตัวนี้เนี่ยความสูงจะอยู่ที่ขนาดปานกลาง
ครับ
เหมาะสำหรับกล้องที่หน้ากล้องไม่เกิน สี่สิบ มิล
ครับผม
แล้วก็เป็นแบบที่ เอ่อไม่ไม่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี
ไม่
adjustable optic ไม่มีปรับ
ครับผม
parallax ด้านหน้านะครับเพราะว่าการที่หน้ากล้อง
ครับฮะ
สี่สิบ มิล ถ้าเกิดว่ามีปรับ parallax ด้านหน้าได้เนี่ยทำให้หน้ากล้องโตขึ้นไป
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นกล้องตัวนี้เนี่ยหน้ากล้องจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ แต่ปรับ
ฮะ
parallax ด้านหน้าด้วย
ครับ
พอวางไปเนี่ยเราจะ เราจะมองไม่เห็นศูนย์เปิดเพราะว่า
ไม่เห็นศูนย์แล้วครับผม
หน้ากล้องอาจจะไปบังศูนย์พอดีเพราะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากได้
ครับผมฮะ
เอ่อเล็งศูนย์เปิดได้ด้วย แล้วก็ใช้กล้องได้ด้วยเนี่ย
ครับ
ควรใช้กล้องที่หน้าเล็กกว่า สี่สิบ มิลลิเมตร
ครับผม
ครับก็จะสามารถเล็งศูนย์เปิดได้ครับ
ก็เป็นทางเลือกสำหรับ อ่าคนที่ใช้ปืนสิบทับสองสองแล้วก็อยากยิงศูนย์เปิดด้วยอยากติดสโคปด้วยนะครับผมตัวนี้ก็เป็น
ใช่ครับ ครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยครับ
ครับผม
ก็เป็น อุปกรณ์ที่ราคาประหยัดไม่ต้องใช้ฐานกล้องเลยนะครับใช้ถอดฐานเดิมออกแล้วก็ใส่แหวนตัวนี้เข้าไปติดกล้องได้ทันทีเลยครับ
ครับผม แจ๋วครับ
เป็นของยี่ห้อ Weaver Made in ยู เอส เอ ครับ
ครับผม
ครับ